ก่อน คุณศิริรัตน์บอกว่าถ้าใช้มอยมอยส์ครีมตอนเช้าหน้ามันมอยส์ถูกกับหน้าหรือยังคะ ไม่เกี่ยวนะคะ ให้นึกแบบนี้นะคะ ให้นึกแบบนี้นะคะ ปกติกลางวันนะคะเราฉี่ไม่รู้กี่ครั้ง ฉี่ก็เป็นการขับของเสียออกจากร่างกายถูกไหมคะ เข้าห้องน้ำเดินไปฉี่อะเดินไปปัสสาวะอะเออ วันหนึ่งบางคนอาจจะฉี่สามครั้งห้าครั้งสิบครั้งก็ไม่ผิดนะคะ อยู่ที่กินน้ำมากหรือน้ำน้อย เข้าใจใช่ไหมคะ การฉี่บ่อยแค่ไหนก็ไม่ผิดนะคะ ยกเว้นว่าบ่อยมากจนมันแสดงถึงภาวะโรคอะไรอย่างเงี้ย พวกเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย แต่ปกติถ้าเรากินน้ำเยอะก็เดินไปฉี่บ่อยก็เป็นปกติของร่างกายค่ะ ที่มันจะปรับ balance ให้น้ำในร่างกายไม่เยอะไปไม่น้อยไป แต่ตอนนอนอ่ะสังเกตไหมพอตื่นตื่นรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเราจะปวดฉี่ก่อน เพราะแปดชั่วโมงบางคนก็นอนหกชั่วโมงบางคนก็นอนสี่ชั่วโมงถูกไหมสี่ชั่วโมงนั้นหกชั่วโมงนั้นแปดชั่วโมงนั้นเราไม่ได้ลุกไปฉี่เลยค่ะ เราเลยปวดฉี่มากเป็นพิเศษ เพราะว่าฉี่มันเต็มกระเพาะปัสสาวะ ผิวก็เหมือนกันค่ะ คือธรรมชาติของเราโตมา เกิดมาเราไม่ได้เป็นคนพันธุกรรมผิวแห้ง เราเป็นคนพันธุกรรมผิวมัน ปกติตอนกลางวันนะคะ เราอาจจะซับหน้าชั่วโมงละครั้ง ชั่วโมงละสองครั้ง ชั่วโมงละสามครั้ง ชั่วโมงละห้าครั้ง ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ ซับเอาความมันส่วนเกินทิ้งไป มันจะได้ไม่อุดตันจนสิวขึ้น นี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมือนการลุกไปฉี่นะคะ เมื่อไหร่เราไม่ยอมลุกไปฉี่ทั้งที่ปวดฉี่ เมื่อนั้นจะติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ เมื่อไหร่หน้ามันแล้วเราไม่ยอมซับหน้าออกค่ะ เมื่อนั้นไขมันจากที่มันเหลวมันจะกลายเป็นแข็ง แล้วก็กลายเป็นอุดตันรูขุมขนแล้วสิวขึ้นค่ะอันนั้นการที่ตื่นเช้ามาแล้วหน้ามันก็แค่ล้างออกไปค่ะ ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าวันทั้งวันถัดมาค่ะ หน้าหน้าเป็นมันๆแห้งๆ งงไหม หน้ามันดูแบบหมองๆ ขาดความชุ่มชื้นแต่มันก็มัน อันนี้แสดงว่ามอยเจอไรเซอร์ดีไม่พอค่ะ ถ้ามอยเจอไรเซอร์ดีพอค่ะ มันจะให้ความชุ่มชื่นจนผิวอะค่ะ ไม่ขาดน้ำ ผิวขาดน้ำแต่มันอะมันมีอยู่นะ ผิวขาดน้ำแต่มันมันอะค่ะ มันมีนะ ดังนั้นหน้าที่เราคือเลือกมอยเจอไรเซอร์ที่ดีค่ะ เมื่อไหร่